สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรค และวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีค่ะ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอกับอาการปวดมาแล้วอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดคอ ปวดหัว หรือแม้แต่กระทั่งปวดบ่า แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าเจ้าอาการปวดต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เกิดจากกลไกการปกป้องตัวเองของร่างกาย เพื่อไม่ให้เจ็บปวดไปมากกว่าเดิมค่ะ ถือว่าหมอขอในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จักกับอาการปวดกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงลักษณะของอาการปวดกันนะคะ เชื่อว่าคงจะไม่มีใครชอบความรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอาการปวดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นกับคนเรามากเลยนะคะ เนื่องจากว่าอาการปวดคือสิ่งที่คอยกระตุ้นเตือนให้เราทราบว่าสิ่งใดคือสิ่งที่เป็นอันตราย เพื่อที่เราจะได้หลีกหนีมันค่ะสำหรับโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างก็มีอาการนำมาด้วยอาการปวดค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรามีอาการปวด เราจึงจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการวินิจฉัยต่อไป อาการปวดจึงเป็นสัญญาณหนึ่งที่คอยเตือนให้เรารู้ว่าร่างกายของเราผิดปกติค่ะสำหรับความเจ็บปวดนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือความเจ็บปวดชนิดเฉียบพลัน และความเจ็บปวดชนิดเรื้อรังค่ะสำหรับความเจ็บปวดชนิดเฉียบพลันก็คือความเจ็บปวดที่มีระยะเวลาไม่เกินสามเดือน สาเหตุค่อนข้างที่จะชัดเจน และสามารถวินิจฉัยได้ง่ายสำหรับอาการปวดชนิดนี้ เวลาที่สาเหตุของอาการปวดหายไป อาการปวดก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ เช่น อาการปวดจากกระดูกหัก อาการปวดจากไส้ติ่งอักเสบ อาการปวดประจำเดือน หรืออาการปวดหลังจากที่เราผ่าตัดมาค่ะ สำหรับอาการปวดอีกชนิดหนึ่งก็คืออาการปวดชนิดเรื้อรังค่ะ อาการปวดชนิดนี้จะรักษาได้ยากกว่าอาการปวดชนิดเฉียบพลัน แล้วก็กินระยะเวลานานค่ะ เกินกว่าสามเดือน สามารถที่จะเป็นซ้ำได้หากว่ารักษาไปแล้วสำหรับสาเหตุของอาการปวดเรื้อรัง มีตั้งแต่ความเสื่อมในผู้สูงอายุ หรือว่าอาจจะเกิดจากโรคเรื้อรัง หรือในบางครั้งอาจจะไม่สามารถหาสาเหตุได้สำหรับอาการปวดเรื้อรังในบางครั้งอาจจะมีอาการปวดชนิดแปลกๆร่วมด้วย เช่น ปวดแสบปวดร้อน อาจจะปวดแบบไฟฟ้าช็อต หรือว่าปวดแบบเหมือนไฟดูดก็ได้ค่ะในบางครั้งอาการปวดเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดอาการผิดปกติทางด้านจิตใจร่วมด้วยได้ เนื่องจากมีอาการปวดมาเป็นเวลานาน เช่นอาจจะมีภาวะหดหู่หงุดหงิดหรือว่าซึมเศร้า ซึ่งหลังจากนี้เราอาจจะต้องทำการรักษาสภาวะจิตใจเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวอย่างของอาการปวดชนิดเรื้อรัง เช่น อาการปวดหลังในผู้สูงอายุ อาการปวดศีรษะในคนไข้ที่มีความเครียดเรื้อรัง หรืออาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมในคนที่นั่งทำงานนานๆ หรือว่าใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆในการทำงานค่ะ ลองไปสังเกตกันเองนะคะว่าเคยมีอาการยังไงกันบ้างหรือเปล่า ถือว่าหมอขอค่ะ
การรักษาอาการปวดที่มีประสิทธิภาพ ต้องสามารถลดความทุกข์ทรมานที่เกิดจากโรค และการเจ็บปวดทางอารมณ์ได้ด้วยนะคะ ถือว่าหมอขอในตอนหน้า เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จักกับวิธีการรักษาอาการปวดในแบบต่างๆกันค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆทางด้านสุขภาพกันนะคะ ถือว่าหมอขอนะคะ สวัสดีค่ะ
Mega We Care.